สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ ช่องของ GUSEZ นะครับ อยู่ในเกมของ Home Sweet Home Survive วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นผีเบวันเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะดูเลเวลดิ เพิ่งเลเวล9อยู่เลยเว้ย เดี๋ยวผมจะพาไปดู perk ที่ผมใช้นะ perk ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นเมื่อสังหารผู้รอดชีวิต จะฟื้นพลังชีวิต 50 หน่วยกับ jump scare นะครับ คือไอ้ดิ้นรนเนี่ย คือผมแนะนำนะ ถ้าเพื่อนๆเลเวล10อ่ะ ให้เปลี่ยนเป็นอะไรวะ ดูดพลังกายนะ ผมรู้สึกว่ามันดีเลยเว้ย แต่นี่ผมเพิ่งเลเวล9ไว้ ถ้าผมเลเวล10ผมก็ซื้อนะ มาแล้วครับ map ที่เราจะได้ก็จะเป็น map โรงพยาบาลร้าง ก็ เฮ้ย อันนี้อยู่ชั้น1หรือชั้น2วะ เอ้ย2แหละ ไป นี่ได้แล้ว1ทีไอ้สัตว์ อันนี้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  กูจะต้องตุ่มนี่ได้แล้ว1ทีไอ้สัตว์ โอ้เสียเหลี่ยมมันอีก นะ ดูดิ เจาะปาดไปซิปาดไปซิ แบบแนวเชิงก่อกวนนะครับ ไม่ได้ปาดแบบปาดเอาตายนะที่จะเอาตายตอนนี้คือไอติม เพราะไอติมดูเหมือนจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ อันนี้ไม่สบประมาทนะ กูดูทรงอ่ะ เอาดิ มึงโดนไปหนึ่งทีนะ กูไป นี่ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ สวรรค์ทรงโปรด เอาปิดด้วยปิดว้าจะปิดบีเปิร์กสิ เขาเรียกสเต็ปกรอกกลัวว่ะ ที่นี่ดูอีกทีก็แดงแล้วเนี่ย นี่ อย่าบอกนะว่าสวรรค์ทรงโปรดเนี่ย <laughs> เฮ้ยถ้าติมมันอยู่ชั้น2นี่เราคุมเชิงสบายเลยนะเนี่ยเลยนะเนี่ย เลยนะเนี่ยยาฮู เอาเล่นต่อดิ ใครออกวะ ขอให้เจนออก นี่ดูทรงจูไม่ค่อยเก่งนะ แล้วแต่ทำไมพลังมันวิ่งมันเร็วจังวะ ตกลงไปแล้วเหรอ ไปดูน้ำเงี้ยวกำลังทำพิธีอีกตัวนึงอีกตัวนึงเหรออีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง ข้างบนมีคนสวดชัวร์ จากลางสังหรณ์ที่เล่นเป็นผีมากว่า 1,000 ปี แต่ตอนนี้เพื่อนๆว่าผมตึงไหมอ่ะกูว่ากูตึง ตึงเพราะว่ามีคนออกด้วยแหละ เรียบร้อย ต่อไปก็คุมศพนะแล้วก็รอเจอติม มาดิครับปิดเปิดเกาะทัน ชุบหมดแล้วโว้ย ตาย ติมเก็บศพแล้วไอติมเก็บศพแล้ว ตามหาก่อนตามหาก่อน คลิปหายลงไปไม่ทันแน่เลยเว้ย คุมเชิงง่ายแล้วอีก2 นาทีเนี่ย ถ้าเสร็จเป็นไปได้ยากมาก บอกตรง พูดเหมือนมึงเก่งอะไอ้กัสเอา ไปสวดที่ไหนวะน่าคลิปหายแล้ว มันไปเอาที่ไหนมา กูรอคุมแถวนี้กับคุมข้างล่างเลยเอาเลย เฮ้ยมันไวเกิน อารมณ์กูดีมารุมกูดิไอพวกเซอร์เฮียทั้งหลายแม่งขี้รุมอ่ะ ไม่ตายเว้ยเลือดเหลือเยอะ เลือดเหลือเยอะ มีทีตาย ชุบไม่ได้ด้วยพวกมันอ่ะ มีเกียร์ติมชุบได้ แดกไม่ทั้งหมดแดกไม่ทั้งหมด แล้วกูโผล่มาเจอเหี้ยนี่ได้ไงเนี่ย จำได้ไหมครับว่าตอนนี้เพิ่มเลือด 50% แล้วเพราะว่า perk ที่เราเอามาข้างต้นนะ เฮียเจนกำลังหนี ชัวร์ แพ้ชัวร์เลย เนี่ย โอ้กู act จนเกินเบอร์จนกูแพ้เนี่ยไอ้เหี้ย คนออกเลยกูกากชิบหายเลยเอาแบบนี้แล้วกัน